หลังจากที่เราเข้าใจองค์ประกอบของรายงานของผู้สอบบัญชีนะครับ ส่วนที่ต้องให้ความสำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องของความเห็นของผู้สอบบัญชี ทีนี้มารายละเอียดนะครับว่าความเห็นของผู้สอบบัญชีเนี่ยมีรูปแบบอย่างไรบ้างนะครับ แล้วในมุมของผู้ใช้งบการเงิน ในมุมของเจ้าของกิจการเนี่ยเราอยากเห็นแบบไหน หรือว่ารูปแบบไหนที่ว่าเราต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ในความเห็นของผู้สอบบัญชีนะครับหลักๆเนี่ยครับแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกเนี่ยก็พูดได้ว่าประมาณเยอะๆครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยของรายงานผู้สอบบัญชีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นกรณีแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ ความเห็นของผู้สอบบัญชีแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับก็จะเป็นความเห็นที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยของรายงานการสอบบัญชีที่เราพบเจอทั่วไป เวลาผู้สอบบัญชีพูดว่าไม่มีเงื่อนไขเนี่ยครับก็ ในมุมของ feeling ทั่วๆไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออมันก็จะดีนะไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไร ผู้สอบบัญชีจะเขียนประโยคสั้นๆนะครับว่าข้าพเจ้าเห็นว่างบการเงินจุดๆของบริษัทนี้ครับแสดงถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการงานทางการเงินนะครับแปลว่าเน้นย้ำครับว่าข้าพเจ้าเห็นว่าบริษัทเนี่ยแสดงข้อมูลทางการเงินเนี่ยถูกต้องตามควรนะครับก็คือไม่ได้ไม่ได้บอกว่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่ามันก็เป็นไปตามที่ควรแล้วล่ะในมุมของผู้ใช้งบการเงินเนี่ยอ่านเจอรายงานการสอบบัญชีแบบนี้ก็จะมั่นใจได้ว่าโอเคเขาจะสบายใจหรือให้ความเชื่อมั่นกับหน้าถัดๆไปแล้วว่าข้อมูลทางการเงินเป็นแบบนี้นะก็มีความน่าเชื่อถือเยอะหน่อยก็จะเป็นกรณีแบบไม่มีเงื่อนไขแต่ถ้าเป็นอีกรูปแบบนึงอันนี้เราจะไม่ค่อยอยากเจอหรอกนะครับเราจะเรียกว่าเป็นการแสดงความเห็นที่เปลี่ยนแปลงไป มันก็อาจจะเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุเนอะอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าเวลาผู้สอบบัญชีเข้ามาตรวจสอบแล้วหลักฐานที่เขาได้รับเนี่ยขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะอันเนี้ย ก็จะทำให้รายงานของผู้สอบบัญชีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าในมุมที่ว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยไม่สามารถรวบรวมหลักฐานอย่างเพียงพอที่จะมาให้ข้อสรุปหรือให้ความเชื่อมั่นกับรายการดังกล่าวได้อันนี้ก็จะทำให้ผู้สอบบัญชีต้องแสดงความเห็นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากปกติทุกครั้งที่เราเจอรายงานการสอบบัญชีแบบนี้ครับเราก็ต้องให้ความสำคัญมากๆว่าผู้สอบบัญชีกำลังส่งสัญญาณกำลังเตือนเราเรื่องอะไรเพื่อที่เราก็ต้องระมัดระวังในการใช้รายงานทางการเงินของกิจการมากขึ้นนะครับ ถ้าลงไปในรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าผู้สอบบัญชีได้หลักฐานว่างบการเงินเนี่ย ไม่ถูกต้องเช่น ผู้สอบบัญชีพบว่า หลังจากที่เขาส่งหนังสือยืนยันยอดธนาคารไปแล้วหลังจากที่เขา confirm หนังสือยืนยันยอดกับลูกหนี้ไปแล้วเนี่ยข้อมูลที่เขาได้รับเนี่ยแตกต่างไปจากสิ่งที่ฝ่ายบริหารจัดทำมากนะครับหรือเวลาที่เขาไป ทำรายการบางอย่างเนี่ยเขาพบว่าข้อมูลตัวตัวเลขเนี่ยน่าจะเป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ฝ่ายบริหารจัดทำแล้วมันพบว่ามันมีสาระสำคัญนะครับเวลามีสาระสำคัญนะครับก็ต้องแบ่งออกเป็นสองประเภทสาระสำคัญเฉพาะบัญชีที่มันเกี่ยวข้องหรือความผิดพลาดนั้นน่ะความขัดแย้งนั้นน่ะมันแผ่กระจายไปยังบัญชีอื่นๆด้วย ถ้ามันไม่ได้แผ่กระจายมีสาระสำคัญผู้สอบบัญชีจะแสดงความเห็นแบบมีเงื่อนไขผู้สอบบัญชีจะบอกว่ายกเว้นการตรวจสอบบัญชีนี้ก็อันเนี้ยผู้สอบบัญชีก็จะเห็นว่าอันอื่นโอเคแต่เฉพาะบัญชีนี้เท่านั้นที่ผู้สอบบัญชีเห็นว่ามันยังมีความขัดแย้งกับข้อเท็จจริงอยู่แต่ถ้าบอกว่าความขัดแย้งนั้นน่ะมันแผ่กระจายไปยังบัญชีอื่นๆด้วยคราวนี้ผู้สอบบัญชีก็จะอธิบายไปเลยครับว่างบการเงินเนี่ยในภาพรวมเนี่ยมันไม่ถูกต้องเลยเพราะว่าเราไม่รู้แล้วว่าว่าความขัดแย้งหรือการแผ่กระจายของความไม่ถูกต้องของข้อมูลที่ได้รับเนี่ยมันไปกระทบกับบัญชีอื่นๆหรือบัญชีไหนบ้างนะครับอันนี้ก็จะแสดงความเห็นว่างบการเงินเนี่ยไม่ถูกต้องไปเลยอันนี้สำหรับกรณีที่ว่ามีหลักฐานว่างบการเงินเนี่ยไม่ถูกต้องแต่ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่ง ไม่สามารถหาหลักฐานที่เหมาะสมได้เช่นสุดท้ายส่งหนังสือยืนยันยอดไป ไม่มีใครตอบกลับหนังสือยืนยันยอดนี้เลยให้ฝ่ายบริหารตามแล้วฝ่ายบริหารก็ ไม่ยอมตามให้หรือว่าตามแล้วก็ไม่ได้หรือแม้กระทั่งบางครั้งเลวร้ายอีกครับว่าฝ่ายบริหารต่างหากที่ไม่ยอมให้ส่งหนังสือยืนยันยอดดังกล่าว แบบนี้ครับทำให้ผู้สอบบัญชีเนี่ยไม่สามารถหาหลักฐานที่เหมาะสมเข้ามาแสดงความเห็นได้ก็กลับไปที่เหมือนเดิมครับเรื่องนี้สำคัญแล้วแผ่กระจายหรือเปล่าถ้าสำคัญแต่มันไม่แผ่กระจายก็จะแสดงความเห็นแบบมีเงื่อนไขเช่นยกเว้นเรื่องดังกล่าวอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้าสำคัญแต่แผ่กระจายเนี่ยอันเนี้ยผู้สอบบัญชีจะไม่พูดว่างบการเงินไม่ถูกต้องเพราะว่าผู้สอบบัญชีไม่มีหลักฐานว่าตัวเลขมันคือควรจะเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าเขารวบรวมหลักฐานไม่ได้เนี่ยผู้สอบบัญชีใช้กรณีที่ว่าเขา ไม่แสดงความเห็นเลยเขาถือว่าเขาขอไม่รับรองงบการเงินดังกล่าวเลยเพราะเขาไม่สามารถ รวบรวมหลักฐานมาแสดงความเห็นในเรื่องดังกล่าวได้ ทีนี้มันจะมีอีกกรณีนึงครับอาจจะเป็นกรณีที่ว่าเขารวมหลักฐานได้หรือเขาอาจจะรวมหลักฐานไม่ได้ก็ตามแต่เรื่องดังกล่าวเนี่ยครับมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเช่น เขามีความไม่แน่นอนว่าลูกหนี้ดังกล่าวเนี่ยเขาจะเก็บเงินได้หรือไม่ได้อย่างไรแล้วจำนวนเนี่ยอาจจะมีสาระสำคัญต่องบการเงินมากๆไปเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับความไม่แน่นอนของกิจการ หรือเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วล่ะว่าผลการดำเนินงานที่มันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเนี่ยจะทำให้กิจการเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องไปได้หรือเปล่าเนี่ยครับถ้าผู้สอบบัญชีพบว่ารายการดังกล่าวเนี่ยมันส่งผลต่อความไม่แน่นอนของงบการเงินอย่างสาระสำคัญมากๆเนี่ย ผู้สอบบัญชีก็อาจจะใช้เหตุดังกล่าวนะครับในการบอกกล่าวกับผู้ใช้งบการเงินว่าเขาขอไม่แสดงความเห็นกับงบการเงินดังกล่าวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นรายงานการสอบบัญชีในอีกรูปแบบหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเข้าใจที่มาที่ไปของงบการเงิน หลังจากที่เราเข้าใจการทำงานของผู้สอบบัญชีนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาการอ่านรายงานของผู้สอบบัญชีนะครับต้องให้ความสำคัญว่าอ่านแล้วรู้ว่าต้องอ่านที่จุดประเด็นไหน แล้วรายงานของผู้สอบบัญชีเนี่ยครับเขากำลังบอกว่า อันเนี้ยอ่านต่อได้ไม่ได้มีประเด็นอะไร หรือมีเรื่องอะไรที่เราต้องเน้นย้ำให้ความสำคัญมากๆ หรือต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น อันนี้ผู้สอบบัญชีจะส่งสัญญาณเตือนกับผู้ใช้งบการเงินขึ้นมาครับ ก็สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปทั้ง สี่ คลิปในวันนี้นะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับว่ากิจการเนี่ยมีหน้าที่ในการจัดทำรายงานทางการเงิน เพื่อให้ผู้สอบบัญชีที่มีความอิสระเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ แล้วก็แสดงความเห็นกับรายงานของผู้สอบบัญชี ผู้ใช้งบการเงินเนี่ยครับก็เข้ามาอ่านรายงานของผู้สอบบัญชี เข้ามาอ่านรายงานทางการเงิน แล้วก็เอาข้อมูลดังกล่าวเนี่ยครับไปตัดสินใจว่าจะเข้าไปลงทุนหรือไม่อย่างไร จะมีการให้ปล่อยเงินกู้เข้าไปหรือไม่อย่างไร จะเป็นการวิเคราะห์หรือตัดสินใจในเชิงธุรกิจกับกิจการที่เขาให้ความสำคัญ อีกอันนึงที่อยากจะฝากนะครับในมุมของผู้สอบบัญชีแล้วกันว่าอย่ามองว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยเข้ามาจับผิดกับกิจการนะครับ เราอยากจะปรับบทบาทใหม่ว่าในมุมของผู้ประกอบการครับกับผู้สอบบัญชีเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับร่วมมือกันในการแสดงรายงานทางการเงินนะครับ เพื่อให้มันตรงกับข้อเท็จจริงของกิจการมากที่สุด เพื่อให้กับผู้ใช้งบการเงินเนี่ยเขาก็ได้เอาข้อมูลดังกล่าวไปตัดสินใจในการจัดทำรายการนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็ขอฝากกับผู้ที่เข้ามารับชม Essential เกี่ยวกับการสอบบัญชี แล้วก็การรายงานทางการเงินนะครับ ขอบคุณมากครับ